ลาดนะครับ และอย่าไปกลัวตัวเลขครับ เพราะมันคือเงินของเรา 3 ครับเป็นเรื่องของการตอบข้อโต้แย้ง วันเนี้ยเมื่อเราออกไปทำธุรกิจก็จะมีใครบางคนใช่ไหมครับ ที่เขาเห็นด้วยกับเรา แต่ก็จะมีบางคนที่เขามีข้อโต้แย้ง และข้อโต้แย้งบางอย่างของเขาเองเนี่ยถ้าเราสามารถเคลียร์เขาได้ ทำให้เขาเข้าใจธุรกิจ SUCCESS MORE ทำให้เขารู้ว่าธุรกิจ SUCCESS MORE แท้จริงเป็นผ้าคีริ้วห่อทอง วันนี้ครับธุรกิจเครือข่ายมีมากมายครับ แต่ว่าธุรกิจเครือข่ายในอดีตบางครั้งก็เป็นลักษณะแผนนักขายที่ต้องไต่เปอร์เซ็นต์ขึ้นเพราะลักษณะแผนเป็นแบบนักขาย คนที่เข้ามาในธุรกิจเนี่ยก็ต้องขายเก่ง เพราะขายไม่เก่ง แล้วถึงเวลาต้องทำยอดก็เกิดการสต็อกสินค้า แต่ไม่ใช่แผนธุรกิจ SUCCESS MORE แผนธุรกิจ SUCCESS MORE เองเนี่ยเป็นแผนที่บริโภคและสร้างองค์กรผู้บริโภคและได้เงิน ฉะนั้นนะครับถ้าเราเคลียร์เขาได้ว่าความแตกต่างของ SUCCESS MORE SUCCESS MORE ก็ชื่อเดียวกันนี่แหละคือเครือข่าย ก็เปรียบเสมือนอยู่ในผ้าคีริ้วที่คนข้างนอกมองเป็นลบ แต่พอเขาได้แกะดูข้างในแล้วพบว่า SUCCESS MORE เนี่ยเป็นเหมือนผ้าคีริ้วห่อทอง คือมีทองคำอยู่ข้างใน เขาก็จะเข้าร่วมธุรกิจกับเรา ฉะนั้นนะครับถ้าเราได้เรียนรู้การตอบข้อโต้แย้งเอาไว้ นั่นคือการที่เราได้เรียนรู้เรื่องของการแกะผ้าคีริ้วออกจากทองคำที่เราเป็นอยู่นั่นคือ SUCCESS MORE จากนั้นครับการนำเสนอ 6Why เมื่อเรามีข้อมูลสินค้าแผนและข้อโต้แย้งแล้ว เราต้องนำเสนอและให้ข้อมูลกับเพื่อนของเรา และการนำเสนอในธุรกิจนี้ มิใช่แค่เพียงการเปิดแฟ้ม แต่การทำให้เพื่อนเราเปิดใจต่างหากคือเรื่องสำคัญ วันนี้ครับถ้าเราเปิดแฟ้มให้ข้อมูลทั้งหมด โดยเพื่อนของเราปิดหู ปิดตา ปิดใจ ไม่มีประโยชน์ในการที่เรานำเสนอข้อมูลไป ฉะนั้นการนำเสนอข้อมูล 6Why ที่ถูกออกแบบโดยคุณหมอสิทธวี ที่มีประสบการณ์ในการขยายเครือข่ายมาแล้วมากกว่า 200,000 คน ตรงนี้แหละครับเราเพียงแต่เรียนรู้การนำเสนอ 6Why ผ่านขั้นตอนที่คุณหมอสิทธวีท่านได้จัดลำดับไว้ เราก็จะรู้วิธีการทำธุรกิจ ซึ่งเราสามารถเรียนรู้ ผ่าน DVD 4 รู้ทั้งหมดนี้ได้นะครับ กับชุด Starter Pack ของ SUCCESS MORE จากนั้นครับเราจะเข้าสู่กระบวนการที่เรียกว่า 5 ค้นหา 5 ค้นหาเองนะครับ เริ่มต้นนะครับให้เราเริ่มต้นจากการตั้งเป้าหมายและมีการวางแผน จากนั้นนะครับทำรายชื่อและวิเคราะห์รายชื่อร่วมกับ upline โทรเชิญนัดหมายเพื่อที่จะพบปะกัน แสดงแผนให้ข้อมูลผู้มุ่งหวังของเรานะครับ ติดตามเขาเข้าสู่ธุรกิจ ติดตามลูกค้าให้กลายเป็นนักขายเป็นนักขยาย ติดตามนักขยายธุรกิจให้ยกระดับการตัดสินใจมากขึ้น กระบวนการ 5 ค้นหาเหล่านี้เอง SUCCESS MORE นะครับ ก็จะมี training อยู่ในคอร์สที่ชื่อว่า Get Start นะครับและ 6 แกนนำครับ เมื่อเราประสบความสำเร็จมากขึ้น เป็นนักธุรกิจที่ต้องมุ่งมั่นตั้งใจ อยากทำ SUCCESS MORE ให้สำเร็จ ให้เราตัดสินใจในการเป็นแกนนำนะครับ การเป็นแกนนำเองนะครับก็มีหลักๆอยู่ 6 ข้อครับ 1 ครับ ขอให้เราเริ่มต้นด้วยการใช้สินค้า 100% การใช้สินค้า 100% ในความหมายผมไม่ได้หมายความว่าผู้ชายต้องลุกขึ้นมาปัดแก้มนะครับการใช้สินค้า 100% หมายถึงการที่เราเคยจ่ายเงินกับสิ่งเหล่านี้อยู่แล้วเราจ่ายเงินกับห้างสรรพสินค้าเราก็เพียงแต่เลือกดูว่าเมื่อเรามาทำธุรกิจกับ SUCCESS MORE แล้วอะไรในบ้านเราที่หมด เราก็เพียงแต่เปลี่ยนบางอย่างในบ้านเราให้กลายเป็นสินค้าของ SUCCESS MORE และใช้มันเป็นธรรมชาติเมื่อเราใช้สินค้าของเราเป็นธรรมชาติเพื่อนเราคนรอบตัวเราทีมงานเราที่ไปบ้านเราเขาก็เห็นว่าเราเนี่ยเป็น SUCCESS MORE 100% เมื่อตัวเราเป็น SUCCESS MORE 100% เขาก็อยากเป็น SUCCESS MORE 100% บ้างเพื่อนๆทุกท่านที่ได้ฟัง DVD แผ่นนี้อยู่เราก็จะเริ่มเห็นภาพแล้วว่าวันนี้เราได้สร้างเครือข่ายผู้บริโภคให้เกิดขึ้นจริงๆด้วยการบริโภคให้เป็นธรรมชาติจากนั้นครับให้เรามีลูกค้าประจำ10รายครับธุรกิจนี้นะครับถ้าเรามีลูกค้าประจำ10รายก็จะทำให้เรานะครับมีฐานลูกค้าที่มั่นคงและทำให้เราเติบโตแบบยั่งยืน 3 ครับการสปอนเซอร์ 8 15 30 ต่อเดือนหมายถึงถ้าเราทำธุรกิจเนี้ยแบบพาร์ทไทม์ ให้เราสปอนเซอร์อย่างน้อยเดือนละ 8 ครั้งจะเป็นการสปอนเซอร์แบบตัวต่อตัวก็ดีหรือเป็นการสปอนเซอร์แบบกลุ่มก็ดีที่เรียกว่า House Meeting นะครับโดยเฉลี่ยจะอยู่ที่อาทิตย์ละ 2 ครั้งถ้าเราทำพาร์ทไทม์แต่หากเราเป็นพาร์ทไทม์เอาจริง เราสามารถเป็นพาร์ทไทม์เอาจริงได้นะครับการเป็นพาร์ทไทม์เอาจริงก็คือคนที่ตัดสินใจมุ่งมั่นว่าต้องการสำเร็จใน SUCCESS MORE ให้เร็วให้เราตั้งเป้า 15 ครั้งต่อเดือน ถ้าเราเป็นคนที่ทำธุรกิจ full time นะครับอย่างน้อยเราต้องมีจุดในการสปอนเซอร์หรือ House Meeting วันละ 1 จุดถ้าเราเป็นแกนนำเราจะประสบความสำเร็จครับ Core Leader นะครับเราสปอนเซอร์แบบนี้ อ่านหนังสือวันละ 15 นาที ฟังซีดีวันละ 1 แผ่น จะทำให้เราพัฒนาขึ้นครับจะทำให้เรามีทักษะในการพูดคุยกับคนใหม่นะครับฉะนั้นแล้วนะครับ ข้อที่ 5 ต่อเรียนรู้ทุกรอบการประชุมการสัมมนาต่างๆเพื่อให้เราพัฒนาทักษะของตัวเราเองให้เก่งขึ้นและข้อ 6 ทำงานเป็นทีมการทำงานเป็นทีมมีความสำคัญครับมีอยู่ 3 ข้อนะครับที่ย่อยออกมาสำหรับการทำงานเป็นทีมนะครับ 1 ครับอยากให้เราทำงานเป็นทีมร่วมกับ upline ของเรายกย่องให้เกียรติกันทำงานร่วมกันธุรกิจนี้นะครับถ้าเรายกย่องกันมันจะเกิดพลังมันจะมีแต่ความสวยงามข้อที่2ครับไม่ข้ามสายงานครับไม่ข้ามสายงานก็คือเราเนี่ยไม่เอาเรื่องลบหรือเรื่องปรึกษาปัญหาองค์กรไปปรึกษา sideline แต่เราสามารถให้กำลังใจ sideline ได้สามารถช่วยให้กำลังใจเวลาที่มีเพื่อนใหม่มาช่วยกันแบบเต็มที่แต่ว่าเรื่องลบเรื่องที่เป็นปัญหาองค์กรให้เราปรึกษากับ upline ของเรานะครับและข้อที่3สำคัญมากเลยขอให้เรานะครับปรึกษา upline ของเราอย่างสม่ำเสมอ นะครับเพราะวันนี้เราทำธุรกิจร่วมกันถ้าเรามีการปรึกษาพูดคุยกันก็จะทำให้เราสามารถแก้ไขปัญหาได้อย่างรวดเร็วและทำให้เราเติบโตและไปต่อได้นะครับนี่คือการเป็น6 คอ 6 แกนนำ Core Leader นะครับนั่นก็คือข้อมูลทั้งหมดของระบบ SLA SUCCESS MORE Leadership Academy สุดท้ายครับตัวผมเองนะครับก็อยากแชร์เรื่องราวบางอย่างที่เป็นรางวัลชีวิตไว้เป็นแรงบันดาลใจให้กับเพื่อนๆที่ฟัง DVD แผ่นนี้อยู่นะครับรางวัลชีวิตที่ผมได้รับจากธุรกิจ SUCCESS MORE ไม่ใช่แค่เพียงรายได้ไม่ใช่แค่เพียงเงินที่เราได้รับแต่ยังมีคุณค่าอีกมากมายที่ผมได้รับจากธุรกิจนี้นะครับผมได้มีโอกาสได้เดินทางไปเที่ยวต่างประเทศตัวผมเองนะครับถ้าผมไม่ทำธุรกิจ SUCCESS MORE ผมก็คงเป็นพ่อค้าที่ขายของอยู่ข้างถนนผมทำงานเยอะทำงานหนักเพราะผมอยากให้ครอบครัวผมมีชีวิตที่ดีผมคงไม่มีโอกาสได้ไปต่างประเทศแบบนี้หรอกครับต่อให้ผมมีเงินผมก็คงไม่ไปเพราะผมก็จะเสียดายเงินแต่วันนี้ครับ <coughs> การที่ผมได้เข้ามาร่วมธุรกิจ SUCCESS MORE เองคุณหมอได้จัดรางวัลชีวิตไว้ให้กับนักธุรกิจ SUCCESS MORE นั่นคือการเดินทางไปเที่ยวทริปท่องเที่ยวกับ SUCCESS MORE โดยคุณหมอจะพาเราไปเที่ยวนะครับปีละ3ครั้งยุโรป1ครั้งและเอเชียอีก2ครั้งทริปแรกที่ผมได้มีโอกาสร่วมเดินทางไปกับ SUCCESS MORE คือทริปรัสเซียนะครับต้องบอกว่าทริปนี้นะครับเป็นทริปที่มีความสุขมากคุณหมอดูแลเราดีให้พักโรงแรม5ดาวให้บินสายการบินที่ปลอดภัยเป็นสายการบินในระดับเรียกว่า Turkish Airlines อันดับ2ของโลกเลยทีเดียวนะครับ เนี่ยครับเราได้ไปชมเมืองของเขาซึ่งทำให้เราได้เรียนรู้วัฒนธรรมมันเหมือนเติมเต็มชีวิตเราเรามีความสุขครับผมมีโอกาสได้เดินทางไปฮ่องกงมาเก๊านะครับไปล่องเรือสำราญนะครับซึ่งเป็นเรือสำราญที่ใหญ่มากๆเลยของฮ่องกงมาเก๊านะครับเดินทางไปกับนักธุรกิจ SUCCESS MORE อีกกว่า90 ชีวิตนะครับได้มีโอกาสได้ชมเมืองฮ่องกงได้มีโอกาสได้ไป ดูเวเนเชียนนะครับไปไหว้เจ้าแม่กวนอิมไปดิสนีย์แลนด์นะครับรวมถึงมีทีมงานที่ประสบความสำเร็จไปกับเรามากมายหลายๆคนก็ไม่เคยไปต่างประเทศเหมือนกันแต่เราก็เรียกว่าได้ไปพร้อมๆกันนี่แหละกับธุรกิจ SUCCESS MORE นะครับผมมีโอกาสได้เดินทางไปเที่ยวญี่ปุ่น กับ SUCCESS MORE ญี่ปุ่นนี่เป็นเมืองในฝันของหลายๆคนเลยนะครับเราอยากไปดูประเทศญี่ปุ่นนะครับเราอยากไปดูภูเขาไฟฟูจิเราอยากไปดูบ้านเมืองเขาเราอยากไปดูว่าบ้านเมืองเขาเขาขายของทุกอย่างแบบโจ่งแจ้งกันจริงๆไหมนะครับบางคนดูตาดูรูปนี้อย่างเดียวผมไม่ได้เข้าไปนะครับแค่ไปดูเฉยๆนะในประเทศญี่ปุ่นเขาขายกันโจ่งแจ้งมากเลยรวมถึงอาหารการกินนะครับบริษัทดูแลแบบจัดเต็มไม่อั้นอาหารการกินแต่ละมื้อนะครับ SUCCESS MORE เราแบบ เขาเรียกว่ากินดีอะครับชีวิตเราดีจริงๆกับการได้เดินทางทริปเหล่านี้กับ SUCCESS MORE ทุกคนมีความสุขครับเราทำงานเราตั้งใจเราเหนื่อยไปด้วยกันแต่สุดท้ายครับเราไปร่วมฉลองกันที่ญี่ปุ่นเนี่ยพวกเรา SUCCESS MORE เองไปมากกว่า200 คนนะนี่คือความสุดยอดของธุรกิจ SUCCESS MORE จริงๆนะครับ เมื่อท่านประสบความสำเร็จเป็นระดับ Diamond จะมีทริปพิเศษให้กับ Diamond เรียกว่าเป็น Executive Trip เลยทีเดียวนะครับสำหรับการเป็น Diamond ผมมีโอกาสได้ร่วมไป Diamond Retreat ครั้งแรกนะครับกับ SUCCESS MORE นะครับคุณหมอพาไปพักที่อนันตลารีสอร์ทภูเก็ต สวยมากๆเลยนะครับเป็นรีสอร์ทระดับ 6 ดาวนะครับซึ่งถ้าให้ผมเองจ่ายเงินไปเที่ยวกับทริปเหล่านี้ในราคาคืนละ 2-3 หมื่นบาทตัวผมเองไม่ไปแน่นอนแต่เนื่องจากว่าเป็นทริปท่องเที่ยวที่คุณหมออยากให้เราได้ใช้ชีวิต เราประสบความสำเร็จแล้วเราดูแลมุ่งมั่นตั้งใจช่วยทีมงานคุณหมอก็อยากให้รางวัลชีวิตกับ Diamond ทุกคนนะครับอาหารการกินทุกอย่างจัดเต็มนะครับเนี่ยครับตัวอย่างโอ้กินกันเรียกว่ากินกุ้งมังกรกันเลยนะครับจัดเต็มกันเลยนะครับสำหรับทริปนะครับเราได้แต่งตัวสวยๆได้แต่งชุดว่ายน้ำนะครับอย่างตัวอย่างน้องคนนี้น้องนิวธนัชนันนะครับก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นดาราช่อง 3 ที่ตัดสินใจเข้าร่วมกับธุรกิจ SUCCESS MORE จนเรียกว่ามาพบความสวยงามในธุรกิจเครือข่ายจนปัจจุบันแทบจะไม่รับงานในวงการบันเทิงอีกเลยนะครับก็เนี่ยครับอันนี้ก็ตัวอย่างแฟนของผมเองนะครับช่วงที่เราลำบาก เป็นพ่อค้าแม่ค้าข้างถนนแฟนผมก็ลำบากไปกับผมด้วยแต่เขาก็มีชีวิตที่มีความสุขละนะครับกับการทำ SUCCESS MORE นะครับคุณหมอพาล่องเรือแคนูอาจารย์นพกิจเองหรือแม้แต่คุณหมอสิทธวีเองพี่แดงภรรยาคุณหมอตัวท่านนะครับเมื่อเราได้มาสัมผัสตัวคุณหมอและอาจารย์นพเราจะรู้ว่าท่านไม่ได้เหมือนเป็นเจ้าของบริษัทเลยท่านเป็นคนน่ารักมากจนบางทีเราเผลอคิดว่าท่านเป็น upline ด้วยซ้ำนึกว่าท่านเป็นทีมท่านลงเล่นกับเราหมดเลยครับมีกิจกรรมอะไรก็ตามท่านจะเล่นกับเราร่วมกับเราและท่านมีความเป็นกันเองมากนะครับเรามีความสุขเหมือนได้อยู่ในครอบครัวครอบครัวหนึ่งอะครับ เนี่ยครับมีโอกาสไปนั่งเรือยอชต์นี่คือทริปของ Diamond นะครับพาไปเที่ยวเรือยอชต์แบบนี้เลยนะครับรวมถึงได้รับรางวัลเกียรติยศมากมายผู้นำทุกคนนะครับใน SUCCESS MORE เมื่อเป็น Diamond ขึ้นไปเราก็จะได้รับการลงหนังสือพิมพ์ลงนิตยสารเหล่านี้ซึ่งไม่ได้เป็นเพียงผมนะครับ Diamond ทุกคนใน SUCCESS MORE เองเนี่ยก็ได้ลงนิตยสารแบบนี้กันหมดเลยนะครับเรียกว่ามันทำให้เรานะครับเวลาเราออกไปนำเสนอไปช่วยทีมงานเปิดข้อมูลเราก็นำเสนอง่ายเพราะว่าเราเหมือนกับเขาเรียกว่าเราคุณหมอช่วยเราสร้าง branding ให้กับผู้นำที่นี่ทำให้ทำงานง่ายมากๆเลยทุกคนมีโอกาสได้เดินพรมแดงแบบนี้เมื่อขึ้นระดับ Platinum and Up ขึ้นไปรวมถึงมีรางวัลเกียรติยศต่างๆที่เป็นขวัญกำลังใจของนักธุรกิจที่เข้ามาร่วมงานกับ SUCCESS MORE ทุกคนก็จะมีรางวัลแบบนี้เมื่อเรานะครับตั้งใจทำเสียสละเพื่อส่วนรวมหรือผลงานเราโดดเด่นนะครับในการช่วยเหลือส่วนรวมก็จะมีรางวัลเป็นกำลังใจให้นะครับ ตัวผมเองครับ คุณค่าที่ผมได้รับผมได้ปลดหนี้ครับ ผมเองนะครับก็เป็นคนที่มีเครดิตทางสังคมครับมีคนให้กู้ก็เป็นหนี้มาเราก็ไม่คิดช่วงหนึ่งนะคนเป็นหนี้จะเข้าใจกันนะเราไม่รู้จริงๆว่าเราจะหมดหนี้เมื่อไหร่เพราะเงินที่เราหามาได้เราก็จ่ายแต่ดอกเราต้นเราไม่ลดเลยครับ ผมเคยดูรายการนี้ผมประทับใจมากเลย ผมเป็นคนซึ้งง่ายนะ ผมดูรายการปลดหนี้แล้วผมชอบมากเลย เพราะรายการนี้เป็นรายการที่ดี คือเอาคนที่ลำบากยากจนเนี่ยเอามาช่วยเขาให้เขามาเล่นเกมเนาะแทนที่จะจ่ายไปกับดาราแต่เอามาจ่ายกับคนยากจนให้เขาทำกิจกรรม ผมลุ้นใจจะขาดทุกทีแบบอยากให้เขาแบบเฮ้ยรอดรอดรอดให้เขาชนะนะครับ แต่ว่าสุดท้ายรายการเนี่ย ก็เป็นรายการที่ดี แต่ว่าสปอนเซอร์ก็คงจะไม่จ่ายปลดหนี้อาทิตย์ละ100 คนแน่นอน แต่วันนี้ครับกับธุรกิจ SUCCESS MORE ตัวผมเองครับก็ได้ปลดหนี้นะครับ พระทองคำที่ผมได้ในตระกูลของแฟนผมได้รับเขาเรียกว่าได้รับพระราชทานจากพระราชินีเนาะนะครับ ชื่อพระพุทธสิริกิติพิพัฒน์เป็นทองคำ20 บาท แล้วก็มีอยู่ช่วงชีวิตหนึ่งนะครับที่คุณแม่ของแฟนเนี่ยตัวท่านลำบากนะครับ ท่านก็ไม่มีเจตนาในการจะนำพระไปไว้ในโรงจำนำแต่ด้วยภาวะเศรษฐกิจนะครับ ท่านก็นำพระทองคำไปไว้ในโรงรับจำนำตัวทางแฟนผมนะครับก็ต้องเขาเรียกว่าต้องช่วยคุณแม่ในการจ่ายดอกพระนะครับจากโรงรับจำนำจนถึงวันนี้ที่เราทำ SUCCESS MORE นะครับตัวผมเองนะครับก็ได้เชิญพระทองคำที่ได้รับพระราชทานเนี่ยกลับมาสู่ครอบครัวเราเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ เป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้เรามีความสุขนะครับ เราได้ปลดหนี้ของเราไปแล้ว ผมเองก็มีตังค์ไปใช้หนี้เจ้าหนี้ของผมที่ติดนะครับเจ้าหนี้ก็ยิ้มมีความสุขเลย ตัวเราจะหน้าแห้งนิดนึงตอนไปใช้หนี้แต่ว่าเราได้ไปใช้หนี้อะครับอย่างน้อยเขาเคยให้เรายืมเนาะเราก็ได้ไปใช้หนี้ใครที่มีหนี้บ้างครับ วันนี้เราจะได้ปลดหนี้กับธุรกิจ SUCCESS MORE ขอเพียงเราตั้งใจทำมุ่งมั่นตั้งใจ เราก็จะสามารถปลดหนี้ได้ เพราะ SUCCESS MORE เปิดโอกาสให้กับคนที่เข้ามาทำธุรกิจหารายได้ได้นะครับ วันนี้ผมได้มอบเงิน one time bonus ให้กับแม่ อีกหนึ่งคุณค่าดีๆครับ ที่ผมอยากทำถ้าเพื่อนๆจำแผนธุรกิจ SUCCESS MORE ในวันที่เราฟังได้ มันจะมีรายได้ข้อ 6 ที่มีชื่อว่า one time bonus เมื่อเราประสบความสำเร็จเป็นนักธุรกิจระดับ Diamond แล้วนะครับ นักธุรกิจระดับ Diamond เนี่ยนะครับเราก็จะได้รับ one time bonus นะครับ one time bonus เนี่ยนะครับ 150,000 บาทนะครับเมื่อเราเป็น Diamond นะครับ ตัวผมเองนะครับ ก็เชิญคุณแม่ของผมขึ้นมาคุณแม่ผมก็ไม่รู้นะ ท่านก็แบบขึ้นมาโบกไม้โบกมือใหญ่เลยนะครับ จากนั้นครับผมก็ก้มลงกราบคุณแม่ครับ แล้วบอกแม่ว่าแม่ผมรอดแล้วนะ ชีวิตผมดีขึ้นแล้วนะจากธุรกิจนี้ แล้วผมก็มอบเงิน 150,000 บาทให้กับแม่ คุณแม่ผม ร้องไห้เลยนะ คุณรู้ไหมแม่ผมกระซิบกับผมว่าอะไรบนเวที คุณแม่บอกว่าแม่ไม่ได้อยากได้เงินลูกหรอก แม่แค่อยากเห็นว่าลูกอ่ะเอาตัวรอดได้ อยู่รอดในสังคมนี้ได้ เท่านี้แม่ก็ดีใจแล้วลูก นั่นคือสิ่งหนึ่งที่คุณแม่พูดกับผมทำให้ผมได้รู้เลยครับว่าคุณค่าของชีวิตเรา บางทีเราควรประสบความสำเร็จเพื่อให้คนที่เรารักนะครับเขาหายห่วงเราอะครับ ตัวผมเองนะครับ ช่วงชีวิตหนึ่งเนี่ย ตอนผมเป็น Diamond เป็นเดือนที่ผมดีใจมากที่สุด ผมประสบความสำเร็จ ใช้เวลาเกือบ 2 ปีก่อนจะพิชิต Diamond ได้ แต่ก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันคือพ่อผมเข้าโรงพยาบาลแล้วก็หัวใจหยุดเต้น หมอปั๊มหัวใจพ่อผมขึ้นมา แล้วหมอก็บอกว่า พ่อผม ต้องผ่าตัดด่วนเพราะว่าถ้าหัวใจชีพจรเต้นไป200อีกครั้งหนึ่งพ่อจะช็อกแล้วก็ขาดใจหมอบอกว่าต้องใส่กล่องชีพจร ผมไปหาพ่อวันรุ่งขึ้นนะครับเพื่อนๆพ่อผมบอกว่า ไม่ผ่า เพื่อนๆว่าพ่อผมคิดอะไรครับเขาถึงไม่ผ่า คุณรู้ไหมคนแก่คนหนึ่งอะครับเขาคิดว่าเขา อายุ76แล้ว เดี๋ยวเขาก็จากไปละเขาไม่อยากเป็นภาระให้ลูกหลานตัวผมเองนะผมบอกพ่อว่าผ่าไปเลยพ่อผ่าไปเลยพ่อถามแล้วจะเอาจากไหนมาจ่าย ผมก็บอกพ่อว่าพ่อครับผมไม่ได้เป็นพ่อค้าแล้วผมมาทำงานกับหมอผมมีชีวิตที่ดีขึ้นแล้วผมมีเงินผมจ่ายได้ต่อให้ถ้าค่าใช้จ่ายต้องหมดเป็นล้านต่อให้ผมไม่มีผมก็จ่ายได้ผมก็จะหามาจ่ายผมเชื่อครับถ้าวันหนึ่งมันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับใครบางคนคนคนนั้นก็ต้องทำแบบที่ผมทำจริงไหมครับเราคงไม่ปล่อยให้ชีวิตคนที่เรารักเนี่ยต้องเป็นอะไรไปต่อหน้าต่อตาแต่เพื่อนๆลองนึกภาพดูว่าถ้าวันนั้นผมไม่ได้ตัดสินใจทำธุรกิจ SUCCESS MORE แล้วผมเองยังเป็นพ่อค้าอยู่ข้างถนนผมยังขายของอยู่ข้างถนนผมคงขายทรัพย์สินทุกอย่างที่ผมมีในบ้านแล้วผมก็จะพบว่าเงินที่ผมมีมันไม่พอในการรักษาชีวิตพ่อของผมแต่เพราะผมตัดสินใจทำ SUCCESS MORE ไงครับ ผมเลยอยากบอกเพื่อนๆว่าบางครั้งเราอาจจะไม่จำเป็นต้องรวยล้นฟ้าหรอกครับ แต่เราจำเป็นต้องมีเงินในระดับที่ปลอดภัยต่อชีวิตของคนที่เรารักเพราะถ้ามันเกิดอะไรขึ้นมาเราจะได้รักษาชีวิตช่วยชีวิตเขาไว้ได้นะครับ พ่อผมนะครับผ่านไป1เดือนพ่อผมแข็งแรงขึ้นพ่อผมทำกายภาพนะครับจนพ่อผมนะครับเรียกว่าปัจจุบันนี้ก็แข็งแรงขึ้นแล้วนี่คือคุณค่าที่ผมได้รับที่ผมอยากบอกกับพวกเราครับ ผมซื้อรถให้กับแฟนผมนะครับมินิคูเปอร์นะครับในช่วงที่ปีใหม่ ผมเกิดอุบัติเหตุนะครับขับรถมินิคูเปอร์เนี่ยไปลงข้างทางแฟนผมเป็นคนขับนะครับเราขับด้วยความเร็ว100 กว่าสภาพรถของเรานะครับเรียกว่าเละนะครับเรียกว่าเละเลยนะครับเสา โครงรถเบี้ยวหมดเลย คุณรู้ไหมครับสิ่งที่ผมเป็นก็คือผมคางแตก6 เข็ม แฟนผมไม่เป็นอะไรไม่มีกระดูกแตกไม่มีอะไรนะครับ วันนี้ผมกำลังจะบอกอะไรครับ คุณอาจจะรู้สึกว่าทำไมคนทำธุรกิจแบบนี้พอสำเร็จแล้วชอบซื้อรถที่มันราคาสูงรถที่มันราคาแพงแต่ผมบอกเลยครับบางครั้งรถราคาแพงมันมีคุณค่ามากกว่าการที่มันราคาแพงนะครับมันคือความปลอดภัยของตัวเราที่มันเซฟชีวิตของตัวเรานะครับตัวผมเองครับ หลังจากนั้นนะครับผมก็เลยไปซื้อรถใหม่คันหนึ่งให้ปลอดภัยมากขึ้นนะครับเพื่อให้ผมเดินทางไปช่วยทีมงานได้มากขึ้นนะครับแล้วก็ไม่ต้องกังวลผมก็ไปถอย Land Rover Evoque มานะครับก็เป็นรถในฝันของผมเลยมันเป็นรถที่มีระดับความปลอดภัยสูงมันเคยเป็นรถปีนเขามาก่อนนี่คือรางวัลชีวิตครับที่เกิดจากการที่ผมทำ SUCCESS MORE แล้วผมสามารถเขาเรียกว่าซื้อความปลอดภัยให้กับตัวผมเองให้กับครอบครัวผมได้นะครับ สุดท้ายครับ ผมอยากให้เรานะครับมีเป้าหมายร่วมกันครับ SUCCESS MORE ในปี 2015 ที่ผ่านมา เราเป็นบริษัทที่เรียกว่า 9 เดือนแรกมียอดขาย 41 ล้าน ต่อมาปีต่อมามียอด 334 ล้าน และปีที่ผ่านมา SUCCESS MORE มียอดถึง 1,300 ล้าน เรียกว่าเราเป็นบริษัทระดับ billion year ไปละ เป็นปีที่เราพิชิตพันล้านไปละ แต่ SUCCESS MORE เพิ่งเริ่มต้นครับ SUCCESS MORE นะครับ คุณหมอตั้งเป้าไว้ว่าปีนี้ SUCCESS MORE จะกลายเป็นบริษัทระดับ 1,800 ล้าน ในปี 2559 นี้ จะมีส่วนแบ่งการตลาดไม่น้อยกว่า 55% ที่ออกมานะครับ นั่นก็คือค่าคอมมิชชั่นของนักธุรกิจที่เข้าร่วม ผมอยากให้เรานะครับเป็นกำลังใจให้กับเรานะครับในการมุ่งมั่นตั้งใจทำธุรกิจนี้นะครับให้ประสบความสำเร็จ วันนี้ครับไม่ว่าเราจะทำงานนี้หรือไม่ก็ตามสุดท้ายชีวิตเราก็ต้องทำงานนะครับ ผมมีคำถามกับพวกเราก่อนจบนะครับ ถ้าวันนี้มีคนบอกว่าขอตัดข้อนิ้วเรา แล้วเขาให้เรา 500,000 เพื่อนๆเอาไหมครับ ผมเปลี่ยนใหม่ 5 ล้าน เพื่อนๆเอาไหมครับ ตัดและห้ามต่อ ผมเชื่อว่าเราคงไม่เอาแน่นอน ข้อนิ้วนิ้วเรา 1 นิ้ว หายไป 5 ล้าน แขนซ้ายเรา 50 ล้านเราเอาไหมครับ เราไม่เอาแน่นอนจริงไหมครับ แปลว่าแขนซ้ายเรามีค่ามากกว่า 50 ล้าน แต่วันนี้หลายคนกลับเอาชีวิตให้คนอื่นเช่าครับ ให้เขาเช่าเวลาชีวิตเรา แล้วเขาก็จ่ายเงินให้เราครั้งละ 500 บาท 1,000 บาท เดือนละ 10,000 บาท 20,000 บาท ผมยืนยันนะครับ ผมเคารพทุกอาชีพที่สุจริตนะครับ แต่วันนี้ครับ SUCCESS MORE เป็นอีกหนึ่งทางเลือกหนึ่งที่ทำให้เรานะครับสามารถทำควบคู่ไปกับงานเลี้ยงชีวิตของเรา ให้เรานะครับสามารถสร้างเนื้อสร้างตัวกับธุรกิจนี้ได้ ขอให้เรานะครับประสบความสำเร็จด้วยการที่ทำมันผ่านมือของเราทำมันผ่านแรงของเราทำมันผ่านความตั้งใจของเราได้รับผลตอบแทนที่คุ้มค่า ผมเป็นกำลังใจครับและขอให้เพื่อนๆนะครับที่ได้ฟัง DVD แผ่นนี้อยู่นะครับหมั่นทบทวนฟังซ้ำกับ DVD แผ่นนี้แล้วนำไปถ่ายทอดให้กับทีมงาน ผมเชื่อว่าทุกคนประสบความสำเร็จได้ครับ สวัสดีครับ